Jeffy Let's Gold
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Jeffy Let's Gold ค่ะ วันนี้เจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมไปขึ้น roller coaster ที่โรงแรม ห้า ดาวที่มีชื่อว่า Hotel Nikko Bangkok รีบแพ็คกระเป๋าเก็บของแล้วเราขึ้น roller coaster มาเลยเจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมไปดูว่าโรงแรมระดับ ห้า ดาว โอไฮโอโกเซมัสมันเป็นห้าดาวยังไงอะแล้วห้องที่มันอลังการมันมีอะไรที่มันพิเศษวันนี้เราไปดูกันรีบมาแล้วตามมาเลย
โรงแรมนิโก้กรุงเทพเป็นโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นเปิดใหม่ใจกลางทองหล่อเสมือนยกญี่ปุ่นมาอยู่ในใจกลางเมืองมีการตกแต่งผสมผสานระหว่างไทยและญี่ปุ่นโดยมีการดีไซน์ของอาคารภายนอกได้รับแรงบันดาลใจมาจากโอริกามิเป็นรูปดอกบัวนั่นก็คือศิลปะการพับกระดาษแบบญี่ปุ่นในขณะที่ภายในมีการตกแต่งแบบโทนสี earth tone และบริเวณล็อบบี้ต้อนรับจะมีสัญลักษณ์ลายตราประจำยามซึ่งหมายถึงการปกปักรักษาเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้มาเยือน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะいらっしゃいませ
อะไรใช่ไหมเซありがとうございますおはようございます
おはようございますค่ะ
เออลืมท่องมานะคือวันนี้จะมาอยู่ห้องพักที่ใหญ่ที่สุดสวยที่สุดอลังที่สุดของที่นี่ค่ะ
เอาอาลังที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวดูเช็คห้องสักครู่นะคะ
อยากรู้มากเลยค่ะว่าทำไมเนี่ยห้าดาวอ่ะมันต่างกับสี่ดาวยังไงคะ
ก็คือ Facility ของพวกเราก็คือจะมีครบค่ะ เพราะว่าของเราจะมีเป็นซาวน่าด้วย แล้วก็จะมีเป็นสระน้ำเกลือค่ะ มีฟิตเนส แล้วก็มีห้องอาหารถึงสองที่เลยนะคะของทางเรา
แล้วความพิเศษของที่นี่มันคืออะไรคะ
ความพิเศษของทางเราก็คือพนักงานทุกคนจะมีโอโมเตนาชิค่ะ ก็คือการใส่ใจแล้วก็ให้บริการแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
โอ้โห อะไรก็ต้องก็เซมา
โดยไตชิมาชิเตะค่ะที่สุดนะ
วันนี้จะขออยู่ ห้องที่อลังที่สุดแล้วก็
อลังที่สุด
แพงที่สุดเลยเลิศหรูวิวทองหล่อ
ถ้าคุณผู้หญิงสนใจเป็นห้องที่ใหญ่และปังที่สุด ทางเราแนะนำเป็นห้อง
ค่ะ
Nikko Grand Suite ค่ะ ชื่อก็ปังแล้วก็คือจะอยู่ชั้น ยี่สิบสอง เลยค่ะ
ยี่สิบสองนี่คือชั้นสูงสุดเลยไหมคะ
สูงที่สุดเลยค่ะ แล้วก็วิวดีที่สุด ห้องใหญ่ที่สุด
โอ้โหได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นขอหนึ่งห้องค่ะ
นี่ก็คือจะเป็นห้องคุณผู้หญิงชั้นยี่สิบสอง
ค่ะ
เลยค่ะสำหรับ Wi-Fi username เป็นเบอร์ห้องเลย password จะเป็นนามสกุลนะคะ
ค่ะ
ห้องอาหารของเราจะมี สอง ที่เลยค่ะ ห้องอาหารแรกจะเป็นอาหารญี่ปุ่น จะเป็นที่ห้องฮิโช
อ๋อ
แล้วก็ The Oasis จะเป็นห้องอาหารนานาชาติค่ะ
ค่ะ
ทางเราจะมีเป็นคาเฟ่ด้วย Curve ห้าสิบห้า แล้วก็สระว่ายน้ำฟิตเนสจะอยู่ที่ชั้น หก ค่ะ
ว้าวครบเลยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องที่หรูที่สุดอลังที่สุดแพงที่สุดของ
ใช่ค่ะ
Hotel Nikko Bangkok หน้าตามันเป็นยังไงขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อาริกาโตโกไซมัสพูดถูกปะวะ นี่พวกเธอไม่เขียนบทให้ด้วยไป
<laughs>
ว้าวโอ้โหสวยมากครับ ยังไม่หยุดอีกครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Nikko Grand Suite ห้องที่สวยแล้วก็แพงแล้วก็หรูที่สุดเหมาะคุ้มค่าที่เราคู่ควร พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
ฉันจะทำให้พวกเธอตะลึง
แต่วันนี้สวยมากเลยนะ
จริงว่าชุดนี้มีชื่อว่าชุดยูกาตะ Nikko Grand Suite ห้องสวีทที่ใหญ่ที่สุดที่มีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ตั้งอยู่บนชั้นสูงสุดของโรงแรม Nikko กรุงเทพ สามารถสัมผัสบรรยากาศและมองเห็นวิวกรุงเทพได้รอบด้านมาค่ะคุณผู้ชมเข้ามาดูกันว่าวันนี้เจฟฟี่จะพักห้องที่สวยที่สุด เริ่มต้นจากเป็นไง พวกเราจะมาประชุมกันตรงนี้ อันนี้คือเป็นห้องนั่งประชุมเมาท์มอย มาค่ะ มาดูห้องนั่งเล่น เป็นไง นี่ค่ะ เป็นห้องนั่งเล่นกว้างขวาง นั่งทำงาน แล้วก็นี่ค่ะ เวลา work from home hello hello อ๋อ ลืมกด <laughs> facility เขาอย่างดี อุปกรณ์อุปกรณ์เขามีมาตรฐานนะไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมไปดูวิวกรุงเทพมหานครโหสวยมากเลยอ่ะ
เห็นรถไฟฟ้าด้วยอะบอส
จะบอกว่าห้อง Nikko Grand Suite นี้ตั้งอยู่บนชั้น ยี่สิบสอง ค่ะคุณผู้ชม ตอนกลางวันก็จะสวยเห็นไปกรุงเทพไปรอบด้าน แล้วตอนกลางคืนนะโรแมนติกมากเลย มาพักกันสองคนนะ ไปดูห้องนอนกันค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ นี่ก็คือห้องนอนของ Nikko Grand Suite อลังการจริงๆ
มานอนด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ <laughs> ห่วง ห้องนี้เป็นห้องพิเศษจริงๆ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า เครื่องนอนที่นี่สั่งทำพิเศษโดยเฉพาะ คุณผู้ชมเข้ามาใกล้ๆเข้ามา เห็นไหม เป็นสัญลักษณ์ของเขา คือเขาใส่ใจทุกรายละเอียด คือเขาเก็บรายละเอียดจริงๆ และปิดไฟเด็กๆ
โอ้
เป็นไง เก๋ไหมที่นี่เขามีดีไซน์สุดล้ำด้วยนะเธอ
ต้องปิดไฟเท่านั้นใช่ไหมครับ
ก็ตอนกลางคืนไงเธอ เป็นความโรแมนติกที่โรงแรมนี้เขาใส่ใจมาก
ผมจะปิดไฟทั้งวันเลย
ทำไมเธอจะทำอะไร
นั่งดูดีไซน์ไง
<laughs> ไปได้แล้วไปดูห้องอื่น ฉันมีคำถาม ทำไมเขาถึงต้องเป็นสองเตียง เธอรู้ป่ะ
นอนเป็นคู่
เอ้านอนเป็นคู่ทำไมถึงไม่เตียงเดียว อ่ะเร็วต้อง
ญี่ปุ่นเขาชอบความส่วนตัวครับผม
จริงเหรอ จริงๆแล้วมันเป็นยังไงอะคะ
ปกติแล้วคนญี่ปุ่นเขาต่อให้เป็นสามีภรรยากันในการเข้าพักนะคะจะมีเป็นบางคู่ที่เขาจะ request ขอเป็นเตียงแยกกัน
เพราะว่า
เป็น nature ของคนญี่ปุ่นนะคะเขาต้องการความเป็นส่วนตัวอันนี้จริงๆ
เธอรู้ได้ไงก๊อฟฮะ เธอเคยมีกิ๊กเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ ใช่ไหม
ไม่เคยครับ
โอ้เสียงอ่อนเสียงเล็ก สรุปแล้วคุณผู้ชมนี่เป็นเกร็ดความรู้นะ เพราะที่นี่คือสไตล์เหมือนบ้านที่ญี่ปุ่นเลย ไปไปดูห้องน้ำกันค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม ถึงเวลาแล้วนะ
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวขอแก้ผ้าก่อน
เดี๋ยวไม่ได้เราจะทำอะไร
นี่ เห็นไหมนี่ นี่มันห้องน้ำที่มีอ่างจากุซี่ขนาดใหญ่ไฮโซเวอร์วังอลังการ แล้วดูวิวอ่ะอย่างนี้เลย อันนี้คือท่าอาบน้ำ เธอ เธอไม่ได้แค่อาบน้ำอย่างเดียว เธอสามารถเปิดเพลงฟัง และดูทีวีอีกด้วย เธอขอลางานสามวันได้ไหม แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วกัน คือมันดีอ่ะแบบอืม ไม่อยากอาบห้องนั้นก็มาอาบห้องนี้ จะบอกว่าที่นี่เขาใช้ผลิตภัณฑ์อย่างดีของปานปุรี คือมันเลิศมากแล้วก็คุณภาพอย่างที่เคยบอกไป นี่แหละคือความห้าดาว เพราะความใส่ใจความผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้ และทุกอย่างคือคุณภาพ
บอสผมสงสัย
ว่า
ทำไมต้องมีเก้าอี้อาบน้ำด้วย
ฮะ
ถ้าเขาอาบฝักบัว
เธอไม่เมื่อยหรอวันนี้ฉันสระผมแล้วก็แบบแล้วฉันก็อยากนั่งไหมอ่ะ และที่นี่เครื่องสุขภัณฑ์เขาก็ยังใช้ของโตโต้ที่มีคุณภาพอีกด้วย ความห้าดาวมันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ นี่ค่ะ เหมาะมาก นี่ก็วางกระโปรงกระเป๋าอะไรเยอะแยะเยอะแยะเลย มีตู้เซฟมีอะไรอย่างดี โอ้
อะไรครับ
ชั่งน้ำหนัก เธอไม่ต้องซูมตัวเลข
คุณผู้ชมหันหลังคุณผู้ชมหันหลังไปไปดูห้องน้ำห้องนี้ก่อนนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหันมาป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเอ้า ห้องน้ำแขกนี่ไม่ใช่คอนโดนะนี่คือโรงแรมค่ะและจะบอกว่าคุณผู้ชม ห้องโปรดเขาเลยห้องที่มีของกินอันนี้คือไมโครเวฟชาร์ปแล้วก็เครื่องทำกาแฟนี่คือความห้าดาวเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บ้านได้ใช้ทุกอย่างอย่าเพิ่งหลงนะคุณผู้ชมที่นี่คือโรงแรมนิโก้กรุงเทพ
ของใช้เขาพรีเมียมมากเลย
ถูกต้องของใช้ต้องพรีเมียมดูนี่ก็คือตู้เย็นอืมหิวอ่ะเธอไปตัดต่อใส่ชาไข่มุกให้ฉัน นอกเหนือจากห้องนี้แล้วมันยังมีห้องอื่นๆเธอเขามีแต่ห้องอย่างนี้เหรอมีห้องอย่างอื่นอีกด้วยดังนั้นเราไปดูกันเลย Superior Room ห้องพัก type เริ่มต้นของโรงแรมซึ่งกว้างถึง สามสิบหก ตารางเมตรได้รับการตกแต่งภายในด้วยสี Earth Tone และการออกแบบสไตล์มินิมอลแบบญี่ปุ่น Premier Corner ห้องพักขนาด ห้าสิบ ตารางเมตรที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งมุมของตัวโรงแรมทำให้สามารถมองเห็นวิวกรุงเทพในมุมกว้างถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาและยังคงเอกลักษณ์การตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมาตรฐานโรงแรม ห้า ดาว ตอนนี้ค่ะเจฟฟี่ก็อยู่ที่ร้านฮิโชค่ะคุณผู้ชมก็อยู่ในโรงแรม Nikko Bangkok นั่นเองนะคะเขากำลังมีบุฟเฟ่ต์คุณผู้ชมไปดูกันว่าเขามีอะไรนี่คือไฮไลท์เลยอยากให้คุณผู้ชมจับตามองค่ะ สวัสดีค่ะคุณแนทใช่ไหมคะโอ้โหแต่งตัวเป็นสาวญี่ปุ่นสวยมากอะไรเต็มหน้าเจ๊ไปหมดเลยคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งฮิโชะเทมปุระนะคะ แล้วก็ชาบูค่ะ
อันนี้คือเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์เลยค่ะ
อลังการมากราคายังไงคะ
อลังการค่ะ ค่ะ บุฟเฟ่ของเรานะคะ จะมีฮิโชจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ เซตนี้รวมกับไลน์โอบังไชบุฟเฟ่นะคะ สามารถตักทานได้ด้วยค่ะ
โอบันไซบุฟเฟ่ก็คือลายบุฟเฟ่ตรงนู้น
ลายตรงกลางใช่เลย เราขอแนะนำเกลือก่อนดีกว่าว่าเราจะมีเกลือ หก ช่อง หก ชนิดนะคะ แต่ละรสชาติก็คือจะแตกต่าง
อันนี้คือเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้เลยเหรอ
ใช่ใช่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือรสธรรมชาตินะคะ เป็นโมชิโอะค่ะ
อันนี้คือเกลือธรรมชาติ
ใช่ถ้าทานกับซีฟู้ดนะคะ แนะนำให้ทานเป็นเกลือตัวนี้ได้เลย อันนี้จะเป็นรสวาซาบิ
วาซาบิ
อันนี้จะเป็นรสเคอเรค่ะ
เคอเลคือกะหรี่เหรออ๋อแล้วอันนี้ล่ะคะ
รสกะหรี่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นรสส้มยูสุค่ะเป็นรสส้มยูสุขอโทษนะคะ
อือนิดนึงนะอย่างงี้
นิดนึงนิดนึง ใช่ค่ะ
อืมอืมเค็มนำมาก่อนเพราะมันคือเกลือแต่มันอร่อยอ่ะเดี๋ยวขออีกทีนึง อืมอร่อยอ่ะเข้ากันมากเลยอ่ะหืมเทมปุระแบบนี้เจฟฟี่อยากให้มาลองมากๆเลยทั้งกุ้งทั้งวัตถุดิบทั้งผักใช้ของอย่างดีมากๆและที่สำคัญได้ลองเกลือตาญี่ปุ่นหกอย่างแบบนี้คุณผู้ชมกินให้หนำใจเลยนะถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างอย่างอื่นอีกก็ยังมีนี่เลย
ใช่ Appetizer โอบังไซบุฟเฟ่ค่ะ
อันนี้คือตักได้เท่าที่อยากกินเลย
ตักได้ใช่ค่ะไม่อั้นเลยนะคะ
แล้ว แล้วกุ้งนี่ก็คือได้ไม่อั้นสั่งได้ไม่
เรื่อยๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเสิร์ฟแบบไม่อั้นเลยแล้วอันนี้คืออะไรคะเดือดปุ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 ดอยู่ตรงนี้
ค่ะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ choice ที่เลือกของเราก็จะมีเป็นชาบูบุฟเฟ่
อันนี้คือคนละอันกันนะ
ใช่ค่ะ คนละอันกันค่ะ
ชาบูมีอะไรบ้างพิเศษบ้างคะ
ชาบูของเราที่อยู่ในโต๊ะนี่นะคะ จะเป็นราคา หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ไฮไลท์ของเซต หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย เราจะมีเป็นเนื้อวากิวเลย
อันนี้
อันนี้ใช่ค่ะ
อ้า ว my god
ทานได้ไม่อั้นเลยนะคะ
อุ้ยเอาเลยได้ไหมจิ้มเลยได้ไหมคะใครที่ดูอยู่ตอนกลางคืนขอโทษด้วย
จับเลยค่ะ
<laughs> คุณพลาดแล้วโอ้โหคุณผู้ชมคะ วากิว อือหือ หอมมาก
ละมุน
อือหือ
เซตพันเก้าของเราจะมีเป็น scallop ด้วยนะคะ กับ tiger prawn
คุณผู้ชมเห็นมือเจฟฟี่ไหมคือมันใหญ่มากจริงๆอะอลังการมากเอาเป็นว่าคุณผู้ชมเจฟฟี่ขอตัวไปกินก่อนแต่อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าที่นี่ได้ข่าวมาว่ามีอะไรพิเศษคะคุณแนท
ทุ่มครึ่งของเราจะมีเป็นโชว์ญี่ปุ่นค่ะ
โชว์ญี่ปุ่นนี่คือ import มาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
ใช่ จะเป็น ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบมาลำใช่ค่ะ
ของ จริงเหรอเป็นโชว์ญี่ปุ่นเดี๋ยวเราจะกินไปด้วยแล้วก็ชมโชว์ไปด้วยที่โรงแรม
โชว์ไปด้วย
Nikko Bangkok นี้ต้องมาได้วันไหนบ้าง
ค่ะ ถ้าเกิดบุฟเฟ่ของเราจะมีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งเลยค่ะแนะนำให้โทรมาจองก่อนนะคะ
ศุกร์ ก่อนไหมคะ ให้โทรมาจองก่อนตามเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมบุฟเฟ่เทมปุระแล้วก็มีบุฟเฟ่ชาบูอันนี้แยกกันนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งสับสนแล้วเดี๋ยวเราไปดูโชว์กัน
ได้ค่ะ
ขอบคุณคุณแนทมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอเวลาทานต่อเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
อ๋อ <laughs> อะไรก็โตโกเซมาส
どういたしまして。
มาค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นกันไปเรียบร้อยและเวลานี้ก็คือเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะ เวลาของบุฟเฟ่ตอนนี้ก็จบโชว์ลงไปแล้วค่ะมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาสานต่อให้จบนะคุณผู้ชมนะบุฟเฟ่ที่นี่เจฟฟี่กล้าการันตีเลยว่าอร่อยจริงๆคุณผู้ชมต้องมาให้ได้ใครที่อยากให้เจฟฟี่ไปรีวิวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรือที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆธุรกิจกิจการของคุณผู้ชมติดต่อเข้ามาได้เลยที่และอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจฟฟี่ครั้งหน้าวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มเจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมไปดูอสังหาแบบไหน
แบบอลังการงานสร้างหรือว่าแบบที่มีนักลงทุนมาลงทุนจริง ๆ หรือจะเป็นที่ของคุณผู้ชมเองคอยติดตามอย่าพลาด วันนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรม Nikko Bangkok ที่ทำให้เจฟฟี่ได้มาฟินถึงขนาดนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ถ้าอยากติดต่อให้เจฟฟี่รีวิวติดต่อเข้ามาได้ เราเอาแบบที่มีนักลงทุนมาลงทุนจริงๆ ดังนั้นอย่าพลาด